การนมัสการพระอาจารย์ครับ ท่านประธาน และคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ผมสมบัติทรงเตชะเลิศนะครับ ได้รับเกียรติมาพูดถึงเรื่องการออกแบบหลักสูตรครับ การต่อต้านทุจริตสำหรับเยาวชนครับ วันนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนนะครับ ให้ทุกท่านนอกจากผมมาเล่าถึงรูปแบบครับ หลักสูตรต่างๆ ในการที่จะเชิญชวนให้เยาวชนทุกคนครับ ต่อต้านทุจริต ก็อยากจะมีเรื่องเล่าหลายๆเรื่องให้กับทุกๆท่านได้ฟังกันนะครับ อันดับแรกครับ ผมอยากให้ท่านนึกถึงภาพของประตู ที่เราเปิดประตูสีขาว เพื่อต้อนรับเยาวชนในการที่เราจะเข้ามาครับ เข้ามาในเรื่องของการต่อต้านทุจริต ปลูกฝังเด็กๆตั้งแต่วัยเล็กๆเลยครับ เพื่อเป็นเยาวชนที่สีขาวต่อต้านทุจริตต่างๆ ผมได้นำรูปแบบของคำว่า open ครับ open O P E แล้วก็ N ครับ คือสี่รูปแบบในการต่อต้านทุจริตนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนที่จะมีภูมิต้านทานตรงนี้ครับ ผมขอนำสถิติของท่านเลขาธิการปปชนะครับ ท่านบอกเขาว่าประเทศไทยเราตอนนี้อยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยเอ็ด คือได้คะแนนอยู่ในลำดับที่ หนึ่งร้อยเอ็ด ครับ จากทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ คือเกินครึ่งนะครับ ที่อยู่ในแนวโน้มที่ค่อนข้างมากในเรื่องของทุจริตครับ และเป็นอันดับสี่ของอาเซียนครับ อันดับหนึ่งคือสิงคโปร์นะครับ ในอาเซียนของเรา และอันดับหนึ่งของโลกครับ คือเดนมาร์ก ตามด้วยฟินแลนด์ และตามด้วยนิวซีแลนด์ครับ ของเราอันดับที่ หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ ซึ่งค่อยๆไต่อันดับที่ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับ เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ สำหรับตัวเลขตรงนี้ และที่สำคัญครับ ผมเลยอยากจะนำรูปแบบครับของการต่อต้านทุจริตของเยาวชน มาในสี่รูปแบบครับ ก็คือ O P E แล้วก็ N O ครับ O คือคำว่า onward มุ่งไปข้างหน้า เดี๋ยวผมจะมีอธิบายในรายละเอียดนะครับ และตัว P คือ pay attention consciously ก็คือใส่ใจอย่างมีสติครับ ใส่ใจในเรื่องอะไรเช่นเดียวกันเดี๋ยวมีอธิบายทุกท่านฟังครับ และตามไปด้วยคำว่า equal คือความเท่าเทียมกัน สมัชชาแห่งสหประชาชาติ ท่านได้รับรองเรื่องของ สิทธิมนุษยชนนะครับ เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็คือเมื่อประมาณเกือบ เจ็ดสิบ ปีที่แล้วครับ รับรองในเรื่องของ ปฏิญญาสิทธิมนุษยชนพื้นฐาน เดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดท่านฟังนะครับว่า สามสิบ ข้อมีอะไรบ้าง ผมเลือกมาหนึ่งข้อสำคัญครับ ที่จะมามอบให้กับทุกท่านได้เห็นกันถึงความเท่าเทียมกันของสิทธิมนุษยชนครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า notice ที่แปลว่าเรียกว่าการเฝ้ามอง มีการเฝ้ามองเกิดขึ้น สี่รูปแบบครับที่จะเรียนนำเสนอทุกท่าน คำว่า onward ครับ มุ่งไปข้างหน้า มุ่งไปข้างหน้าคืออะไร มุ่งไปข้างหน้าคือว่าเรามุ่งไปข้างหน้า ให้ทันครับ ให้ทันกับการพัฒนาการต่างๆ ในด้านที่เป็นด้านลบนะครับ อย่างที่โค้ชจิมมี่ได้พูดถึงนะว่าไม่อยากจะพูดถึงเรื่องการทุจริต แต่มุ่งประสงค์ที่ทำให้เยาวชนมุ่งไปเรื่องของความดี แต่เรื่องของทุจริตนี่เป็นการเรียนรู้นะครับ เรียนรู้เพื่ออะไร เพื่อให้ทัน กับการพัฒนาการของสิ่งเหล่านี้ ก็เลยอยากจะเชิญชวนครับว่า ทางเครดิตบูโรครับไม่ได้พูดถึงครับว่า แปด มุกทำมาหากินของกลุ่ม call center ผมไม่ได้อธิบายนะว่ามี แปด มุกอะไรบ้าง แต่อยากให้ทุกท่านเห็นครับว่ามีการวิวัฒนาการ สิ่งต่างๆเหล่านี้มากมายครับ ตั้งแต่ชวน ผู้ที่ เขา ไม่ทราบไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วโอนเงิน อันนั้นยุคเก่าแล้วนะครับ มีทั้งใบสั่งติดตามรถ มีทั้ง call center โทรเข้ามาไม่ว่าเป็นพัสดุไปรษณีย์โอ้หลากหลายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ อาทิตย์ที่แล้วผมก็โดน เช้าวันนี้ผมก็ยังโดนครับ มีโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ สิบหลักโทรเข้ามา ไม่ใช่ หกเจ็ดเก้า หรือว่าเบอร์จากต่างประเทศอะไรแล้วนะครับ เป็นเบอร์ใช้ภายในประเทศนี่แหละ โทรเข้ามา บอกว่าผมชื่อนี้ใช่ไหม เลขที่บัตรประชาชนแบบนี้ใช่ไหม ถูกต้องหมดทุกอย่างเลยครับ มีข้อมูลผมถูกต้อง เชิญชวน และไม่ใช่เชิญชวนครับ เป็นการบอกครับว่า มีบัตรประชาชนผมไปเช่าบ้านหลังหนึ่ง และในบ้านหลังนั้น มียาเสพติดเกิดขึ้น รับรู้แน่นอนแล้วนะครับว่าเป็น call center และข้อมูลบัตรประชาชนของเราก็ถูกรั่วไหลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือการเรียนรู้ครับเพื่ออะไร เพื่อให้เรา onward มุ่งไปข้างหน้า เรียนรู้ให้ทันกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่จะเป็น สิ่งที่จะเป็นทุจริตเกิดขึ้น นี่คือวิวัฒนาการของเขานะครับ ผมก็เลยมองว่าเรื่องนี้ขอให้เราทันครับ ทันกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในปัจจุบันหรือในอนาคตก็ตาม การเรียนรู้ตรงนี้นะครับ พาทุกท่านไปต่อครับ เรื่องของ pay attention ก็คือความหมายของคำว่าตัว P มีสติในการใส่ใจกับเรื่องนี้กับเรื่องการต่อต้านทุจริตเป็นเรื่องที่สำคัญครับ ผมมีอยู่เรื่องหนึ่งครับที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือ เรื่องของการใส่ใจอย่างมีสติ ผมมีคนหนึ่งอยากจะนำเสนอนะครับ เรื่องของสถาบันครอบครัว สถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่พื้นฐานและปลูกฝังให้เข้มแข็งที่สุดครับ ผมมีหนึ่งเรื่องเล่านะครับ อยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังก็คือ มีสุนัข ผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตใช้คำชาวบ้าน มีมีหมาอยู่ตัวหนึ่งครับ พันธุ์ side road นะครับ side road คือ คืออะไรครับ หมาข้างถนนนะครับ หมาข้างถนนอยู่ข้างถนนธรรมดานี่อะไรครับ แล้วเกิดอุบัติเหตุ โดนรถชนครับ มีผู้ใจบุญพาอุ้มหมาตัวนี้ครับ ไปโรงพยาบาล ขาข้างหนึ่งของเขาโดนรถทับ ปลายเท้าครับแตกละเอียด ไม่สามารถที่จะรักษาได้ มีวิธีการเดียวที่จะช่วยชีวิตหมาตัวนี้ได้ก็คือ ต้องตัดขาทิ้งครับ หมาตัวนี้ก็เลยกลายเป็นหมาที่มีอยู่เพียงแค่สามขาครับ แล้วผู้ที่นำพาเขาไปโรงพยาบาลก็ไม่สามารถที่จะรับเลี้ยงดูเขาได้ เพราะว่าต้องย้ายบ้านย้ายถิ่นฐานเป็นประจำ มีสามีภรรยาอยู่คู่หนึ่งครับ ยังไม่ได้มีลูก เลยอยากจะรับหมาพันธุ์นี้ครับ พันธุ์ไซโรสนี่แหละ ไปรับเลี้ยงครับ รับเลี้ยงเป็นอย่างดีกลายเป็นหมาที่อบอุ่น น่ารัก ซื่อสัตย์เอาใจใส่เจ้าของเป็นอย่างยิ่งครับ เลยตั้งชื่อหมาตัวนี้ครับว่าเดียว หนึ่งเดียวนะครับ มาจากคำว่าเดียว เดียว หนึ่งเดียว แล้วต่อมาครับภรรยาคู่นี้ก็มีลูกผู้ชายออกมาทีละคนนะครับ ทีละคน ทีละคน ด้วยความที่เขารักลูกมากๆเอ่อรักหมามากๆเลยครับ เขาเลยบอกบอกลูกเขาสองคนว่า ลูก หนูสองคนนะ มีพี่หนึ่งตัวด้วย ก็คือพี่เดียว ปลูกฝังความรักความอบอุ่นตรงนี้ครับ ให้กับลูกทั้งสองคน แล้วก็เรียกพี่เดียว พี่เดียว พี่เดียวมาโดยตลอด เด็กสองคนนี้ครับ ไปโรงเรียนพี่เดียวก็ขึ้นรถไปส่ง รอจนกระทั่งเด็กสองคนเดินเข้าโรงเรียน พี่เดียวถึงจะค่อยๆครับ กระโดดขึ้นรถ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็พาพี่เดียวกลับบ้าน ถึงบ้านครับหมาตัวนี้ก็รออยู่หน้าบ้านรอน้องสองคนเด็กผู้ชาย มา กลับมาถึงบ้านก็วิ่งไปหาอย่างอบอุ่นเลยครับ มีหลายคนครับถามลูกคนโตของคุณพ่อคุณแม่ท่านนี้นะครับบอกว่า รักใคร มากมากมากที่สุด เด็กผู้ชายคนหนึ่งก็เลยบอกครับว่า รักพี่เดียวมากที่สุดในโลกครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าเด็กสองนี้เด็ก สองคนนี้โดยเฉพาะยิ่งพี่ชายคนโตได้รับการปลูกฝังในเรื่องของความรักความอบอุ่นที่เกิดขึ้น ผมก็เลยจะบอกทุกท่านนะครับว่าสถาบันครอบครัว เป็นสถาบันที่คุณพ่อคุณแม่ท่านนี้ที่รับเลี้ยงหมาเดียวตัวนี้ครับเข้ามาเนี่ย ได้ดูแลใจใส่ ลูกสองคนนี้ด้วยความรักและความอบอุ่น มันกลายเป็นภูมิต้านทานสำคัญเลยครับ ให้กับเด็กๆสองคน พอเรานึกภาพดูนะครับว่า แล้วอนาคตของเด็กสองคนนี้จะเป็นยังไงครับในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นคนดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือแม้กระทั่งครับจะมีอะไรที่ ไม่ดีที่มีอิทธิพลไม่ดีเข้ามาผมมั่นใจเลยครับว่าเด็กคนนี้มีความใกล้ชิดกับคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างยิ่งคงได้รับการดูแลใจใส่ จากคุณพ่อคุณแม่อย่างสม่ำเสมอ มันกลายเป็นภูมิต้านทานสำคัญเลยครับ ให้กับเด็กๆครับ เราอยากเชิญชวนท่านนะครับว่ารูปแบบไม่ว่าจะเป็น onward เมื่อสักครู่นี้ครับ เรื่องของการมุ่งไปข้างหน้าเพื่อให้ทันต่อการพัฒนาการของทุจริต รวมไปถึงครับ เรื่องของ pay attention consciously ใส่ใจมีสติกับสถาบันเป็นหลักของครอบครัวครับเพื่อความให้ความรักความอบอุ่นเป็นการสร้างภูมิต้านทานพื้นฐาน ให้กับเด็กๆแล้วเยาวชนลูกหลานของพวกเราครับ และเชิญชวนต่อนะครับ คำว่า open O ไปเรียบร้อยแล้วครับ P ไปเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันก็ตามด้วยคำว่า E ครับ equal คือความเท่าเทียมกัน ทางสมัชชาแห่งสหประชาชาตินะครับอย่างที่ผมเรียนไปว่าเมื่อวันที่สิบธันวาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กี่ปีแล้วครับ ประมาณหกอ่าโทษครับเจ็ดสิบห้าปีที่แล้วครับเพราะปีปัจจุบันคือสองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติครับได้รับรอง เขาเรียกว่าปฏิญญามนุษยชน อ่าโทษครับปฏิญญามนุษยชนด้านคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาคมโลกครับ เรื่องของอะไร เรื่องของ ปะ ก็เรียกว่า กฎบัตรสากลในเรื่องของ ปฏิญญาสิทธิมนุษยชนสามสิบข้อ หนึ่งข้อครับ คือเรื่องของ การใช้ชีวิต ทุกคนเกิดมามีสิทธิ์ใช้ชีวิต ในสังคมครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ผมมีอีกหนึ่งเรื่องเล่าอยากจะเล่าให้ฟังนะครับ เป็น สถานีรถไฟสถานีหนึ่งครับ ขบวนรถไฟจุคนได้หลายร้อยคน เป็นการเดินทางรถไฟจากจังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งไประยะทางยาวเลยนะครับ มีเด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบห้า ปีคนหนึ่งครับ มากับคุณพ่อคุณพ่อสูงอายุแล้ว อยู่ในขบวนรถไฟเด็กหนุ่มคนนี้ครับอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับลองนึกภาพ ก็ถือว่าเป็นวัยผู้ใหญ่ตอนต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เด็กหนุ่มคนนี้ครับ มองไปที่หน้าต่าง และแสดงอาการตื่นเต้นตลอดเวลาเลย พร้อมกับ หันไปมองที่คุณพ่อครับและหันไปมองที่ รถไฟนะครับมองไปนอกหน้าต่าง รถไฟกำลังเคลื่อนที่อยู่นะครับ แล้วเด็กหนุ่มคนนี้ก็ตะโกนส่งเสียงดังออกมาเลยครับคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อเห็นต้นไม้นั้นไหมอ่ะกำลังวิ่งตามเราใหญ่เลย รถไฟกำลังเคลื่อนที่นะครับ ต้นไม้ข้างทางเต็มไปหมดเลย ก็เปรียบเสมือนกับว่าต้นไม้กำลังวิ่งไล่ตามรถไฟ เด็กหนุ่มเด็กหนุ่มคนนี้ตื่นเต้นมากเลยครับ และสักครู่หนึ่ง คุณพ่อก็มองไปที่ลูกที่เห็นอากัปกิริยาแบบนี้นะครับ พร้อมกับส่งรอยยิ้ม ให้กับลูกลูกชายคนนี้ ไม่เพียงแค่คุณพ่อที่มองไปที่ลูกเท่านั้นนะครับ ยังคงมีสามีภรรยา คู่หนึ่งอายุมากนะเช่นเดียวกัน มองไปที่คุณพ่อของเด็กครับ และพูดว่า คุณครับ ลูกชายของคุณ ท่าทางน่าจะ สติไม่ดีใช่ไหม ทางเราเอง ก็มีลูกชายในวัยใกล้เคียงกับคุณเหมือนกัน ทางเราเองอ่ะ มีความปรารถนาดีว่า ถ้าต้องการจะไปหาคุณหมอ ที่ไหนหรืออาจจะมีแพทย์หรือมีคุณหมอที่ดูแลรักษาลูกของคุณนะได้ บอกเราได้เลยนะ เพราะเรามีความปรารถนาดีและอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณและก็ลูก คุณพ่อของเด็กหนุ่มคนนั้นตอบมาทันทีเลยครับว่า ผมเพิ่งพาลูกชายผมออกจากโรงพยาบาล วันนี้แหละ และวันนี้ เป็นวันแรก ที่เขาได้ขึ้นรถไฟ เขาเลยดีใจมากเลยที่ได้ขึ้นรถไฟเป็นครั้งแรกในชีวิตครับ แต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกไหมครับเด็กหนุ่มวัยอายุยี่สิบห้าปีทำไมถึงแสดงออกแบบนั้น สักครู่หนึ่งครับ หนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปีคนนี้ก็ส่งเสียงดังขึ้นมาอีก และชี้ไปข้างบนครับ พ่อครับพ่อครับ ดูสิครับ ก้อนเมฆใหญ่เล็กเต็มไปหมดเลย วิ่งตามรถไฟมาเหมือนกัน รถไฟก็แล่นไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ก้อนเมฆก็ดูเหมือนจะตามรถไฟตรงนี้ แล้วคุณพ่อของเด็กคนนี้ครับ ของเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปีคนนี้ก็หันไปคุยกับ สามีภรรยาคู่นั้นอีกครั้งหนึ่งบอกว่า คุณครับ ขอบคุณในความปรารถนาดีของคุณอีกครั้งหนึ่ง ลูกชายของผมอะ เพิ่ง ได้ลืมตาดูโลกเห็นเป็น ครั้งแรกครับ ลูกชายผมตาบอดมาตั้งแต่เกิด ใช้ชีวิตอย่างมองไม่เห็นในที่มืด มาตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี แบบ ทนทุกข์ทรมาน ผมเองเป็นพ่อที่หาทุกวิถีทาง เสียทั้งเวลา เสียทั้งเงินทอง เสียทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่มีเพื่อ ให้ลูกของผมกลับมามองเห็น ให้ได้ นี่คือสิทธิหนึ่งเรื่องใน สามสิบ เรื่องครับ ของคนทุกคนที่ควรจะมี คุณพ่อท่านนี้ยืนหยัดในสิ่งที่ ตัวเองจะมอบสิทธินี้ให้กับลูก ก็คือใช้ชีวิตแบบคนปกติโดยทั่วๆไป ในการที่จะใช้สายตาของเรามองเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ คุณพ่อท่านนี้ยืนหยัดในความเท่าเทียมกันของสิทธิมนุษย์ ทุกท่านลองจินตนาการตามภาพของผมนะครับว่าถ้าทุกคนมีสิทธิ์ สามสิบ เรื่องนี้อย่างเท่าเทียมกัน มันเหมือนกับสิทธิพื้นฐานโดยปกติ พร้อมกับมีความอิ่มสุขในการที่จะใช้ชีวิตบนโลกใบนี้อย่าง มีความสุขเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่เข้ามาในเชิงที่ จะไม่ดีหรืออะไรก็ตาม เด็กเหล่านั้นอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำหรืออาจจะมีความพอเพียงในตัวเองที่ไม่จำเป็นจะต้องไปทำอะไรที่เป็นเรื่องที่ไม่ดีก็ได้ครับ นี่คือสิทธิพื้นฐานนะครับ ที่เป็นเรื่องจำเป็นของคนทุกคนที่ควรจะ ได้รับในเรื่องนี้ครับ ผมได้เชิญชวนไปต่อนะครับ O P E และตามด้วย ตามด้วย N ครับ N คือ notice ที่แปลว่าการเฝ้าระวังครับ การเฝ้าระวังลูกหลานของเราในครอบครัว และในสังคมของประเทศเรา มันคือการการเฝ้าระวังในเชิงของการที่ให้ทุกคนครับใช้ชีวิตตามสิทธิพื้นฐานที่ผมเรียนนะครับ รวมไปถึง การที่เราจะ onward ป้องกัน ในสิ่งต่างๆที่มันจะพัฒนาความล้ำสมัย ล้ำสมัย ล้ำสมัยไปมากขึ้นและมากขึ้น ในด้านการทุจริต ล่าสุดมีข่าวมาว่า ไม่ได้โหลด ไม่ได้โอน ไม่ได้โทร ไม่ได้กดอะไรทั้งสิ้นแต่เงินหายไปเรียบร้อยแล้ว มันคือการพัฒนาการครับเลยขออนุญาตย้อนไปตรงนี้อีกนิดหน่อยนะครับเรื่องของ onward ตรงนั้นครับ เพราะฉะนั้นครับ การที่เราได้ทัน ทุจริตในสิ่งที่เกิดขึ้น การที่เรา ใส่ใจ ในเรื่องของการใช้สติในการดูแลใจใส่ลูกหลานของเรา การที่เรา มีสิทธิมอบสิทธิพื้นฐานของคนให้กับลูกหลานของเรา รวมไปถึงการเฝ้าระวัง ในเรื่องของครอบครัว สังคม และทุกสิ่งทุกอย่างครับมันจะกลายเป็น ภูมิต้านทานสำคัญครับ ให้กับลูกหลานของเรา ในการที่จะเต็มอิ่ม เต็มสุข ในส่วนที่เป็น ด้วย Open ครับ ครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
สาธุนะท่านอาจารย์สมบัตินะฮะเรื่องของโอเพนเรื่องของการมุ่งไปข้างหน้า